ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto review แหล่งรวมรีวิวที่คุณไว้วางใจสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกพูดคุยเรื่องสมรรถนะจริงและความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาวันนี้เราจะพาคุณออกจากโลกของรถยนต์ ไปสู่โลกของวิศวกรรมเชิงกลระดับตำนาน นั่นคือ HK21E หรือ HK Twenty-One E ชื่อที่ได้รับการกล่าวถึงด้วยความเคารพในวงการวิศวกรรมทางทหารทั่วโลก มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังการออกแบบและความเที่ยงตรงแบบเยอรมันอย่างแท้จริง เมื่อมองครั้งแรกรูปลักษณ์ภายนอกของ HK Twenty-One E ไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่มันสั่งให้คุณมองตัวโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำของ Heckler and Koch ทุกเส้นทุกขอบมีจุดประสงค์ชัดเจนผิวสีดำด้านดูดแสงแทนที่จะสะท้อน ช่วยให้ผู้ใช้อยู่ในเงามืดในขณะที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง ทุกชิ้นส่วนตั้งแต่ขาตั้งแบบปรับได้ ไปจนถึงระบบป้อนกระสุนแบบสายพาน ถูกออกแบบให้ทำงานได้จริงโดยไม่เกินความจำเป็น เมื่อคุณจับมันคุณจะไม่รู้สึกถึงความหรูหราแต่คุณจะรู้สึกถึงวิศวกรรม ในด้านสมรรถนะ HK Twenty-One E ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรมาตรฐาน NATO ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องพลังและความน่าเชื่อถือ อัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นัดต่อนาทีเป็นจุดสมดุลระหว่างการควบคุมและความรุนแรง เสียงเครื่องกลที่ทำงานต่อเนื่องให้จังหวะที่น่าพอใจ ทุกนัดถูกป้อนและคัดปลอกอย่างราบรื่น แสดงถึงการออกแบบที่คำนึงถึงความเสถียรมากกว่าความรุนแรงเพียงอย่างเดียว ระบบลดแรงถีบของมันถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอก แรงถีบไม่ดุดันจนควบคุมยากแต่ส่งผ่านพลังอย่างสมดุลไม่ว่าจะติดตั้งกับยานพาหนะตั้งกับขาตั้งหรือยิงในท่านอนมันยังคงรักษาจังหวะการทำงานได้อย่างมั่นคง กลไกภายในแบบ Roller Delay Blowback คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ HK Twenty-One E แตกต่างเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในปืน จี สาม อันโด่งดังแต่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสำหรับการยิงต่อเนื่องและความทนทานในสนามรบจริง เมื่อพูดถึงการควบคุม HK Twenty-One E ให้ความรู้สึกลื่นไหลจนน่าทึ่งสำหรับปืนกลขนาดนี้ น้ำหนักสมดุลไกปืนตอบสนองคมและเท่ากันทุกนัด ไม่ว่าจะอยู่ในมือของทหารหรือในคอลเลกชันของนักสะสม มันยังคงให้ความรู้สึกว่านี่คือผลงานศิลปะแห่งเครื่องกลที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำงาน การออกแบบแบบ modular เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรกล่าวถึง ผู้ใช้สามารถสลับการใช้งานระหว่างระบบสายพานและแมกกาซีนได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงสามารถถอดเปลี่ยนลำกล้องได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ นี่คือรายละเอียดเล็กๆ ที่แสดงให้เห็นว่านักออกแบบคิดถึงผู้ใช้งานจริงไม่ใช่แค่ตัวอาวุธ สำหรับเรื่องราคาที่หลายคนสงสัย HK Twenty-One E ไม่ได้มีขายในตลาดทั่วไปแต่ในกลุ่มนักสะสมหรือองค์กรทางทหาร ราคาจะอยู่ราว สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับสภาพและรุ่นที่ปรับแต่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยราคามักสูงกว่านี้เนื่องจากข้อจำกัดด้านการนำเข้าและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ส่วนสถานะการผลิต Heckler and Koch ไม่ได้ผลิต H K twenty-one E เป็นรุ่นแนวหน้าแล้วเพราะมีรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่แต่เวอร์ชันที่ได้รับการปรับปรุงและผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ยังคงพบเห็นได้ในจำนวนจำกัด ในปี สองพันยี่สิบห้า นักสะสมและผู้ชื่นชอบอาวุธยังคงยกย่อง H K twenty-one E ว่าเป็นมาตรฐานของความทนทานและความเที่ยงตรงทางกล มันไม่ใช่แค่เรื่องของ เก่า หรือ ใหม่ แต่มันคือเรื่องของ ของแท้ กับ ของทดลอง ถ้าเปรียบในเชิงรถยนต์ H K twenty-one E ก็เหมือนรถสปอร์ตเยอรมันคลาสสิกยุค แปดสิบ ที่ยังคงให้ความรู้สึกยอดเยี่ยม อาจไม่ทันสมัยที่สุดแต่สมดุลและตอบสนองได้ดีกว่าที่คิด มันไม่มีระบบดิจิทัลหรือเซ็นเซอร์อัจฉริยะ แต่สิ่งที่มันมีคือ ความเชื่อใจว่าทุกชิ้นส่วนจะทำงานเหมือนเดิมทุกครั้ง เสียงของมันขณะยิงคือเสียงดนตรีของเครื่องจักร ไม่ใช่เสียงดังไร้ทิศทางแต่เป็นจังหวะที่ควบคุมได้นั่นคือความต่างระหว่างความโกลาหลกับการออกแบบที่สมบูรณ์ เมื่อคุณได้ยินคุณจะไม่แค่ฟังแต่คุณจะเข้าใจ ความแม่นยำ ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารชื่อมากมายมาแล้วก็ไปแต่ H K twenty-one E ยังคงอยู่เพราะมันถูกสร้างด้วยมาตรฐานที่สูงจนคนรุ่นหลังยังต้องศึกษา ตั้งแต่เนื้อโลหะจนถึงกลไกมันคือผลงานที่ซื่อสัตย์ต่อแนวคิดของวิศวกรรม ไม่อาศัยแฟชั่นหรือความหวือหวา แต่ยืนหยัดด้วยฟังก์ชันล้วนนี่แหละคือความงามของมัน หากวันหนึ่งคุณได้เห็น H K twenty-one E ไม่ว่าจะในพิพิธภัณฑ์นิทรรศการหรือคอลเลกชันส่วนตัวลองมองมันใกล้ๆคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือ ประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต และนี่คือการรีวิวจาก Ms Auto Review แหล่งรวมรีวิวที่ผสมผสานระหว่างความแม่นยำกับความหลงใหล อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเชิงลึกครั้งต่อไป แล้วพบกันในตอนหน้า